ก็สวัสดีทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับสู่รายการ ซี จี คอมกูกากนะเราพบกับเกม Neighbors from Hell กันนะครับเพื่อนบ้านจากนรกนะครับผมเป็นเกม เกมนี้ก็เป็นเกมแนวเออเดี๋ยวต้องปิดเสียงก่อนนะ เป็นเกมแนวแบบว่าวางแผนนะแต่ว่าก็ไม่ได้เครียดอะไรมากนะเกมนี้ก็เป็นเกมนี้แนวฮานะวางกับดักอะไรพวกนี้นะเนื้อเรื่องก็ประมาณว่าไอ้คนคนขวานี่นะผม ได้เพื่อนบ้านเข้ามาย้ายใหม่ก็คือคนคนนี้นะเขาก็สร้างความเดือดร้อนให้คนนี้มากมายเขาก็จะวางแผนแก้แค้นและจะแก้แค้นยังไงเดี๋ยวเรามาดูกันนะ ก็จากที่ เคยเล่นมานะผมก็เคย cast เกมนี้ไปแล้วครั้งหนึ่งแต่ว่า ผมว่าอะไรเขาก็คงลืมแล้วแต่ผมก็กลับมา cast ใหม่นะตอนนี้ก็จะเล่นให้สุดๆไปเลยนะก็มาเริ่มกันเลยดีกว่า เริ่มเกมนะผม ก็นี่คือส่วนที่ผมเคลียร์มาแล้วแต่ผมก็ยังจะเล่นต่อนะเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน แป๊บนะกดผิดครับกดผิด เล่นตรงนี้นะ first trick นะผม โอเคเปิดมานี่ครับพระเอก อื่นก็ เกมนี้ง่ายๆครับให้เราเข้าค้นของทุกอย่างนะทุกอย่างที่เป็นรูปมือให้กดให้ไปให้หมดเลยนะ อ่าในตู้พยาบาลมีอะไรเอ่ย มีกาวนะแล้วก็นี่ก็คือถุงตดนะ นี่ก็ ที่ทิชชู่ไม่มีอะไรนะผม ก่อนอื่นนะเกมนี้ถ้าจะเล่นก็ต้องก็คือสำรวจดูว่าคนนี้จะทำกิจวัตรอะไรบ้างแล้วก็เก็บของมาให้หมดนะผมอันนี้ก็ อันนี้ก็ดูแอบดูชาวบ้านเปลี่ยนเสื้อนะผม นิสัยเสียมากครับ เราสามารถเราจะแกล้งมันนะ นี่ไง โอเคของหมดละ ก็ไข่นะเอาไปยัดใส่เตาอบครับ ถ้าใครอยากรู้ว่าถ้าเอาไข่ไปยัดเตาอบจะเกิดอะไรขึ้นก็ลองทำเอาที่บ้านนะผม แต่ว่ากาวเอาไปติดกล้องส่องทางไกลนี่อย่าทำนะฮะมันอันตรายนะผม โอเคตอนนี้ มันก็จะโผล่มาแล้วตกใจครับ เออใครเอาไข่ต้มวะ ถุงตดครับวางเลยครับวางที่เก้าอี้นะ ทีวีก็กดได้กดไปครับ นี่ครับมัดเป็นโบเลยครับ ดูนี่ ไงละมึง <laughs> ตอนนี้ผมซ่อนอยู่ในตู้นะผมเนี่ย ซ่อนเข้าไปเดี๋ยวมันถ้ามันเจอเรานี่เรื่องใหญ่นะ ใครทำทีวีกูพัง เอื้อเอื้อ หลังหักนะ โอเค โอ้ความสามารถสูงครับสามารถซ่อมได้ทุกอย่างครับ อืมเอ้ยใครตดวะ เนี่ย ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วนะผมตอนนี้ มา นี่ครับได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ต่อไปก็ด่านที่สองกันนะฮะ ทีวี afternoon ครับดูทีวีในตอนกลางวัน เฮ้ยเปิดมาก็ เหมือนเดิมนะผม เอาของก่อนเลยนะทางที่ดีไปเอาที่ตู้เย็นนะ แล้วก็ลงมาข้างล่าง อ่าได้ ได้ไข่นะฮะ ไข่ก็เอายัด เอายัด เตาไมโครเวฟนะผม แน่นอนอ่าเลื่อย เลื่อยนี่มันก็ต้องเข้ากับเก้าอี้นะ โอเคเก็บของเข้ามา ก็มีอันนี้คือยา ยาอะไรนะเขาเรียกว่ายานี่เป็นยาถ่ายนะ ส่วนทิชชู่เอายัดส้วมครับ แสบไหมครับเข้าไปคลี่แล้วก็ไม่กดส้วมเอาส้วมให้มันตันนะครับผม เดี๋ยวตอนนี้มันกำลังเพลินนะ เฮ้ยเชี่ยมันมาแล้ว เดี๋ยวก่อนนะ รอมันอันนี้ก่อนนะ โอเคไป โอเคขึ้นไปเลย เอายานอนหลับนะใส่ในเบียร์ที่มันกินนะ เอ้ยไม่ใช่สิ ยายาถ่ายยาถ่ายครับยาถ่าย ยัดไข่เข้าไป เงือบแน่มึง โอเคมา ขึ้นไป จงเดือดร้อนซะ เฮ้ยอะไรอะ อ้าวใครไปทำอะไรไปวะ เร็ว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  ครับให้ไวครับให้ไวให้ไวให้ไวครับให้ไวให้ไว ให้ไวเร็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 ว มันมาเจอเข้าตายนะ ไปเร็ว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 เชี่ยมาแล้วเชี่ยมาแล้ว เอื้อ โดน โดนแล้วอืม เอาใหม่ครับ restart ใหม่ ตอนนี้ผมกะว่าจะเอาแค่ ตัดเลื่อยเลื่อยเก้าอี้ก่อนนะ ไม่งั้นไม่ทันนะผม โอเค ไป ที่ผมทำก็คืออยากให้มันได้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะ ก็ไม่อยากให้มันได้เก้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ มันรู้สึกไงก็ไม่รู้ โอเค เก็บมา เก็บมา โอเค ใส่ส้วม โอเค ขึ้นไปวางยามันครับ ยัดเตาไมโครเวฟก่อน จากนั้นก็วางยาครับ ไปลงไปข้างล่าง แล้วก็ขึ้นไปให้รวดเร็วครับ ฟ้าบ เกิดอะไรขึ้นครับ เร็ว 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 ตอนที่มันเดือดร้อนฮะ ต้องรีบทำให้ไวครับ เอ้ย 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 ทันไหม ทันไหม เอ้ย ทัน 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 ไปเลย อุ้ย ซ่อนในตู้ครับ ซ่อนในตู้ นั่งเก้าอี้ครับ เออ เอา ไงหลัง งงดิ งง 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 เอา ซ่อมใหม่อย่างรวดเร็วครับ แฟบ เอาละ เออ เฮ้ย ทำไมรู้สึกเหมือนปวดครี่ ไปแล้วครับ ไปแล้ว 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 แล้วก็นั่งทับของเดิมของเรานะ อือหือ นั่น อือหือ อ้าว ทิชชู่หายด้วยนะ การแกล้งคนนี่มันช่างมีความสุขจริงๆนะผม ไป เอาละ มันก็กลับไปเอาเบียร์อีกรอบนึงนะ อันนี้คือตรงที่มันจะว่ามันจะทำอะไรต่อไปนะ มันก็ไปเอาเบียร์นะ ตอนนี้เราก็ผูกโบทีวีมาเรียบร้อยแล้ว โอเค ลงไปข้างล่าง โอเค ซ่อนในตู้ครับ ก็ไม่รู้ว่าทีวีจะส่งผลเยอะขนาดไหนกับความโกรธของมันนะ มาครับ เฮ้ย วิ่งมาแล้ว ทีวีพัง โอ้โห โอ้โห เต็มร้อย ผ่านแล้วครับ โอเค ต่อไปก็ วันเกิดนะ เซอร์ไพรส์วันเกิดนะ เดี๋ยวจะให้ของขวัญวันเกิดมันบ้างนะ แบบว่า เซอร์ไพรส์ไม่ละมึงนะ โอเค นะได้ปากกามารูปภาพอันนี้รูปแม่มานะเขียนเลยครับ นี่ครับ <laughs> เขียนรูปแม่มาเลยครับ มีกับดักหนูแล้วก็ระเบิดนะครับผม อ่าสบู่ครับเก็บมาเก็บสบู่นะ มันก็มาดูจดหมายนะ แล้วก็กลับไปเป่าเค้กเหมือนเดิมนะก็ เอายัดส้วมครับ วางสบู่ล้มหัวฟาดครับ ที่ผมจะทำนี่ก็แน่นอนครับ เอาระเบิดไปใส่เทียนไขครับ แต่ก่อนอื่นต้องเปิดตู้เย็นก่อนนะ เปิดตู้เย็นนะเปิดตู้เย็น โอเคยัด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 ให้ไวครับยัดให้ไว ยัดเทียนด้วย โอเคทานครับ ลงมาข้างล่างครับ เฮ้ย กับดักหนูใส่ครับ ถ้าใส่กับดักหนูแล้วเดี๋ยวมันจะวิ่งเดี๋ยวมันจะวิ่งเข้าห้องน้ำไปเอาพลาสเตอร์ปิดแผลนะตอนนี้ก็ดูเซอร์ไพรส์วันเกิดนะครับผม เอาละครับเซอร์ไพรส์ เค้กแม่งไม่เหลือแล้วครับ อยู่บ้านอย่าไปทำนะครับผมอันตรายนะ <laughs> ดูแค่ความบันเทิงเท่านั้นนะครับผม อ่ะ ไม่มองแล้วโดนเลยมึง เจ็บเจ็บครับเจ็บ ไปวิ่งเข้าห้องน้ำ เฮ้ย เฮ้ยแม่ ทำไมแม่มีหนวด โอ้โห เช็ดครับเช็ดเช็ด เข้าไปข้างในอะมีส้วม กับสบู่ เอื้อลื่น งง ดูส้วมเองดิดูส้วมฮึ โอ้โห โอเค ด่านต่อไปครับ ที่ศูนย์เปอร์เซ็นต์นี่ก็คือผมยังไม่ได้เล่นนะผมตอนนี้ก็คือทำงานให้แม่ Sunny Morning ตอนเช้าสดใส หมูน้อยน่ารัก เวลาทำบาร์บีคิว แอปเปิลพาย พายแอปเปิลแอปเปิลพายนะครับผม พายแอปเปิลแอปเปิลพายนี่ถ้าพูดเป็นภาษาอังกฤษจะคนละความหมายนะครับผม ใครที่เป็นสจ๊วตเป็นแอร์อะไรก็ ระวังพูดนะถ้ามีแอปเปิลพายอะไรอย่างเงี้ยอยู่ใน พายแอปเปิลแอปเปิลพายอย่างเงี้ยระวังฝรั่งสับสนนะ เก็บสบู่สิเว้ย มันก็จะกินเค้ก เออ กินแอปเปิลพายนะ แล้วก็จากนั้นก็ มาที่นี่เพื่อมา เขาเรียกว่าอะไรอะ มาถูโคโลนอะไรพวกเนี้ย แล้วก็มาโกนหนวดอะไรเงี้ย โอเค ผมก็รู้ละ ผมจะแกล้งจากห้องครัวก่อน จากนั้นก็ไปที่ห้อง ห้องน้ำนะผม โอเค มาเลย อันนี้อะไรอะ นี่ก็คือ โฟม โฟมขัดรองเท้านะ เอาไปเลย แกล้งให้เต็มที่ครับ โอเค อืม เอาโคโลนทาเรียบร้อย แฟบ ปิดประตู มันไม่เห็นฮะ มันไม่เห็น เดี๋ยวเอากาวครับ มาทาตรงที่มันแปะแก้มมันตรงนี้ แล้วก็เอาอันนี้คือยาปลุกผมนะ ใส่ที่ทาขนรักแร้นะ เขียนหน้าแม่มันให้เรียบร้อยครับ โอเค เอาละ เฮ้ย ไข่เต็ม วางให้เรียบร้อยครับ โอเค วาง ใส่เข้าไป แล้วก็ปิด เข้าไปซ่อนให้เต็ม ให้เรียบร้อยครับ อ้าว มันโกรธหายไปละ โอเค ด่านนี้ก็น่าจะหมดสิทธิ์ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ แฟบ เอาละ อร่อยไหมลูก งำ เอา โอ้โห นึกว่าจะอ้วกซะอีกนะ กลืนลงไปได้ยังไง ดูหน้าแม่ดิ เฮ้ย แม่ แม่หนวดขึ้นอีกแล้ว รับไม่ได้นะ เช็ดให้เรียบร้อย โอเค ต่อไปก็นรกในห้องน้ำนะ เข้าไปข้างในฮะ ฟ้าบ ลื่น ใครมาวางสบู่แถวนี้ ฉันไม่อยากเก็บสบู่ ส้วม ส้วม ส้วมตันอีกแล้ว กินเหมือนเดิม ลอยเหมือนเดิม แล้วก็ซ่อมให้เรียบร้อยนะ โอเค แล้วก็ถึงเวลาความหายสองรูปแบบนะ เอาละครับ โกนหนวดก่อนครับ กาว <laughs> ต่อไป <laughs> โอเค ด่านนี้ก็สำเร็จลงไปได้ด้วยดีฮะ หมดสิทธิ์ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์เหมือนเคยนะ ถ้า ถ้าแกล้งต้องแกล้งให้เป็นลำดับนะผมจะได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ โอเค ด่านนี้ก็โอสปอยสปอยนะ วันนี้เขาก็จะมาโชว์เล่นเปียโนให้ดูนะ หาอะไร อ่ากระเป๋าโบลิ่ง อ๋อ นี่ก็เล่นเปียโนครับแหม อุ้ย มี มีลูกบอลมานะครับผม แล้วเขาจะทำอะไรกับมันครับ อ๋อ อ่า เตะไปให้นะ พร้อมกับการ ด่าเล็กน้อยนะครับผม ก่อนอื่นเลย นี่เลย จริงๆสบู่ไม่ได้ต้องวางห้องนี้ห้องเดียวก็ได้นะ วางได้หลายห้องนะ ห้องนี้ก็วางได้ อืม ดอกไม้หอมจุงเบย โอเค ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะว่าห้องนี้มันวางได้หรือไม่ วางไม่ได้ครับ โอเค เฮ้ย เฮ้ย เกิดอะไรขึ้น ขึ้นไปครับ โทรศัพท์ครับ โทรศัพท์ เก็บมา ปากกาเขียนโน้ตใหม่ครับ เอาให้เพราะกว่าเดิมครับ เอาให้เพราะกว่าเดิม โอเค มา เปิดตู้เย็นมีอะไรบ้าง มีชีสกับ อ่า เหมือนเดิมครับ สบู่จริงเอาวางตรงนี้ก็ได้นะ เนี่ย เพราะพื้นมันกระเบื้องเหมือนกันนะ โอเค มาดูความมันในการบรรเลงเพลงครับ เอื้อ ใครมาเปลี่ยนโน้ต โอเค แก้สมัย โอ้โห ความสามารถในการแก้ไขเขาสูงส่งมาก เดี๋ยวเตรียม เตรียมลูกบอลนะ ลูกบอล เฮ้ย วาง เพนครับ เฮ้อ โดนยัดไข่อีกแล้วนะ เขียนหน้าแม่มัน เฮ้ย ชีส ดอกไม้ เข้ากันด้วย อุ้ย อื้อหือ ลื่น ใครวางไว้ตรงนี้ ปกติมันอยู่ในห้องน้ำไม่ใช่เหรอ โอเค เอาละครับ ลูกบอล ถีบ เอื้อ ถีบแสลงไม่ไป ไอเด็กพวกนี้ มันเอาขึ้นมาได้ไง เอาของมือคืนไป ป้าบ <laughs> โอเค ตอนนี้ก็ โทรศัพท์นะ เอาไว้โทรแกล้งมันแน่ๆเลยผมคิดว่า แต่ก่อนอื่นให้มันดูรูปแม่มันก่อนนะ เพราะว่าขีดนี่ใกล้จะหมดละ หือ โทรครับ โทร โทร โทรไปเรื่อยๆ โทรไปเรื่อยๆครับ โทรไปเรื่อยๆ นะครับ หือ ใครโทรมา ก็เหมือนแบบเราโทรมาแกล้งมันเล่นๆนะผม ให้มันเครียด โอเค มันไปดู มันไปดมดอกไม้แล้วครับผม ความฟินที่ มันเจอนะ ฟินไหมละมึง อ้วกเลยครับ อือ อืออ้วกครับ เจอขี้อีกแล้ว โอเค ด่านต่อไปครับ ด่านสุดท้ายของซีซั่นหนึ่งนะ ถึงเวลาอาบน้ำนะผม โอ้ โอเค นะ มันก็อ่านอัลบั้มนะผม อ่านอัลบั้ม เปิดตู้เย็น เกเจเฮ้ยไป โอเค อันนั้นก็ทำเยลลี่นะผม เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ไม่ปลอดภัยครับ ไม่ปลอดภัย ไม่ปลอดภัย อยู่นี่ครับ โอเค อันนี้ก็คือเป็นกีวีทารองเท้านะ แล้วก็ ปากกาเอาไว้เขียนหน้าแม่มันอีกครั้งหนึ่งนะ ไข่ไว้ยัดตู้เย็นนะ แล้วนี่ก็กาว กาวนี่น่าจะใส่อัลบั้มรูปภาพนะผม โอ้เจ็บพอสมควรเลยนะ เฮ้ย เข้าไป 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 อุ้ย โอเค โอเค ใส่เข้าไป เก็บของให้เรียบร้อย อ๋อ อะไรเนี่ย อ๋อ อันนี้ก็คือ เหมือนเป็นเม็ดทำให้ สอะไรนะ มันมีฟองตอนอาบน้ำนะผมเข้าใจละ โอเค ก่อนอื่นเลยก็ โอเคไป เก็บขวด อันนี้ก็ ขวดเปล่านะ เอาใส่ขวดนม ไม่ได้ครับ ก็ของเหลวอย่างเดียวที่ ของเหลวอย่างเดียวที่มันมีก็คือ นี่นะ น้ำตรงนี้นะ ของเหลวที่มันมีอย่างเดียว ผสมของกันไม่ได้นะผม โอเค มันกินลูกอมไปนะ แฟบ มา เสร็จกูแน่ เอ้ย เดี๋ยว เอานี่ดีกว่า นี่ดีกว่า แฟบ เม็ดสีทองหมดเลย อุ้ย ใส่เข้าไป โอเค วางไข่ให้เรียบร้อย เอ้ย อย่าเพิ่งขึ้นไป อย่าเพิ่งลงไป อย่าเพิ่งลงไป โอเค ด่านนี้ก็น่าจะแกล้งแบบไม่ ไม่ค่อยจะเป็นลำดับสักเท่าไหร่นะผม จะค่อยไปค่อยๆไป โอเค มา วางเรียบร้อย ใส่น้ำ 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 โอเค ในขวดมีน้ำแล้วนะ อุ้ย เฮ้ย อย่า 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 ไม่ ไม่ อุ้ย อู้ อู้ เป็นบั๊กเล็กน้อยของเกมนะผม กาว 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 เอา เอาน้ำ เอาน้ำแทนนม น้ำแทนนมฮะ โห ด่านนี้ ยากพอสมควรนะผม โอเค ยาปลูกผม เอาใส่น้ำไปเลย กีวี ใส่ผ้าเช็ดตัวครับ เอา ตรงนี้ก็ฟลูไปแล้วครับ วาง โอเค อาบน้ำยังวะ เฮ้ย ไม่ได้ครับ ปิด ปิด เรียบร้อย โอเค ถึงกับตอนนี้ ถึงเวลาเจอนรกในห้องน้ำแล้วนะ แฟบ ลื่น จะเครียดทำไม ไปอาบน้ำสิ แล้วจะหายเครียด เอาละ เข้าไปเนี่ย โดนน้ำก่อน ขนขึ้นครับ <laughs> โกนโกนโกนเช็ดตัวครับ มือตื้อๆครับ โอเค โอ้โห โดนซะขนาดนี้ โดนขนาดนี้ โอ้โห ต่อไปก็ อัลบั้มภาพ เปิดไม่ออก แชวก โอ้โห ถึงกับขาดสะบั้นเลยทีเดียวนะ แก้ใหม่ครับ อืม ความสามารถ โอเค กินลูกอม ต่อไปเจอไข่ครับ เฮ้ย ใครไปทำอะไรบ้าๆตรงนั้นวะ โดนแต่ไข่นะ เอ้ย เวลาใกล้หมดแล้วครับ เวลาใกล้หมดแล้ว เหลืออีกสามสิบกว่าวิ ก็เมื่อกี้ก็ทำผิดพลาดไปนิดหน่อย ทำให้พลาดนะ โอเค หวังว่ามันคงจะโดนนะ มาละ เอาละครับ โดนไหม โดนแล้ว ทันด้วยครับ อื้อ เฮ้ย เดี๋ยว โอ้โห โอเค ผ่านไปแล้วนะ ตอนนี้ก็ผ่านซีซั่นหนึ่งไปแล้วนะ ส่วนซีซั่นสองเดี๋ยวก็ค่อยมาต่อกัน part แรกนะ เพราะว่า ผมก็ดูๆแล้วมันคงยากพอสมควรนะ แต่ยังไงสักก็เดี๋ยวก็กลับมา cast กันต่อใครที่ชอบ ชอบเกมนี้อยากให้ cast ต่อไงก็ขอบอกมาได้เลยนะฮะ เพราะว่าเราจะถ้า cast ได้เราจะ cast ให้จบเลยนะเกมนี้ ส่วนโปรเจกต์เกมอื่นก็ดำเนินต่อไปนะยังไม่หยุดนะ สำหรับวันนี้ก็รายการ ซี จี ขอลาไปก่อนนะ สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ